สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ ช่วงนี้ ฝนตกทุกวันเลยครับพี่น้องอยู่นี่โอ้ย ใส่ปุ๋ยไปแล้วนี่ก็ไหลลงห้องไปแล้วครับ ช่วงนี้ระวังครับพี่น้อง ป้องกันเชื้อราโรครากเน่าโคนเน่าครับสำหรับทุเรียนครับ ป้องกันนะครับบ่แม่นว่าเป็นอะไรจังแก่ ฉีดป้องกันครับ เพราะว่าปีนี้ อำเภอน้ำยืนตำบลบุเปื่อยจังหวัดอุบลเฮาถือว่าฝนแบบ เดือนนี้ครับ เบิดเดือนเลยครับนี่มันตก เบิดทั้งเดือนเลยครับเดือนกว่าแล้วบ่ได้หดสวนนี่ครับ ฝนตกอย่างเสียกะ อันตรายครับ พวก เชื้อราครับ เชื้อราดินลงดินมัน มันตกแล้วมันก็บ่ถึกแดดนะครับพี่น้องป้องกันฉีดลงดินครับอยู่นี่ฉีดลงดินไปแล้ว ฉีดลงดินแล้วก็บ่พอฉีดใส่ใบฉีดใส่ต้นน้ำครับ พวกป้องกันเชื้อราครับพี่น้อง ป้องกันตลอดบ่ได้ว่าให้เป็นอะไรจังป้องกันครับบ่ทันครับ เพราะว่ามันฝนตกบ่อยๆอย่างสิมันต้องฉีดครับพี่น้อง ฉีดป้องกันนะครับพี่น้อง อยู่นี่ฉีดป้องกันตลอดบ่แม่นแต่ โรครากเน่าโคนเน่าพวกราใบติด ราเขาต้น ราสนิม ราน้ำค้างครับฉีดป้องกันตลอดยังแถบฝนตกยังฉีด ฝนตามมาถ้ามันดินมันแฉะมันขังนี่ครับ โรครากเน่าโคนเน่าครับอยู่นี่ใช่เป็น แมนโคเซฟ กับ มันก็มีหลายยาไล่เลยครับพี่น้อง เมทาเลกซินครับกับฉีด สลับกันครับพี่น้อง บ่ได้ว่า ฉีดไปเรื่อยๆครับอยู่นี่มันฝนตกบ่อยฉีดป้องกันครับ มันบ่มันตกธรรมดาได้ครับมีนี่ยังตกคอยอยู่นังเทียมมันตกไหลเลยครับพี่น้องมามันขัง ตอนนี้ตกบ่แห้งมันก็ ขังเสียเลยครับเพราะว่า พื้นดินน่ะ มันเต็มน้ำน้ำมันอิ่มนะครับพี่น้อง นี่ครับ ตกข้าวเดียวครับขังแหละ เพราะว่าน้ำมันอิ่มโตอิ่มโตการขังกะ อันตรายครับพี่น้องกับทุเรียนเออเพราะฉะนั้นต้องป้องกันครับพี่น้องป้องกันไว้ดีกว่าครับพี่น้อง ตกมันนี้ สามรอบสี่รอบเลยครับพี่น้องสามรอบเลยมั้ง นี่เห็นแดดเทีละครึ่งชั่วโมงตกมากครับนี่ สีฟ้าไร้พานตกเลยครับพี่น้องปีนี้มันดีโพดครับ อืมดีจนน้องเทียหยอดจนเปื่อยครับพี่น้องทุเรียนออกหยอดเลยฝนตกหลายกะ คิดครับ แนะนำให้พี่น้องป้องกันเชื้อราด้วยครับพี่น้อง ฝนตกยังสีห้าป้องกันไว้ อยู่นี่ป้องกันเดือนหนึ่งประมาณสามครั้งพวกเชื้อราครับ รา ใบติดราเขาต้น รา สนิมราน้ำค้างครับป้องกันเลยครับอยู่นี่ฉีดตลอดเลยครับเดือนหนึ่งอย่างน้อยต้องมีสามครั้งครับ ตั้งแต่ฝนตกจังสิ ฉีดใส่ต้นฉีดใส่ดินมาแนมครับป้องกันโรครากเน่าโคนเน่านำครับ อย่างแท้ถ้าดินเห่าแบบแฉะๆแน่แห้งอันตรายครับกับทุเรียนทุเรียนคืออ่อนแอเลยครับ น้ำขังแน่กับแฉะหลดครับ อยู่นี่แห้งปีนี้ว่าอยู่สูงเลยนะครับปีนี้รู้สึกว่าฝนตกข้าวเดียวครับน้ำขังเพราะว่ามันอิ่มโตนะ หลังจาก ใบก็สิ แก่ไปแล้วนี่ช่วงนี้ บ่ได้หดเลยครับจนกว่าสิเอาดอกไปแล้วนี่เบิ่งแล้วนี่ ถึงมันสิฝนหยุดนี่ก็สิบ่ได้หดเลยครับ อ่าบ่ได้หดน้ำเลยสิเริ่มหยุดน้ำไปเลยครับเพราะว่าบ่ฮู้ว่ามันสิหยุดเมื่อใดเขาว่าวันที่สิบครับ วันที่สิบน้ำฝนสิหยุดสิล่มมา ก็สิตัดหญ้ากวดโคนแล้วครับบัดนี้ เพราะว่าต้องหยุดเนิ่นๆครับเพราะว่ามันตกดีหลายความซุ่มในดินยังหลาย นะ อาทิตย์หน้าตัดหญ้ากวดโคนแล้วครับพี่น้องนี่ บ่ได้หดดอกช่วงนี้ มันตกดีแห้งครับพี่น้องนี่คือละ ตกมือหนึ่งสองรอบสามรอบ อยู่นี่เฮ็ดธรรมดาครับบ่ได้โสบสารครับพี่น้อง บ่ได้โสบสาร ทุเรียนบ่ได้โสบสารดอกเฮ็ดธรรมดา ย่ำนั่นก็ถอยน้ำกวดโคน จักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ฉีดพ่น เสริม เปิดตาดอกครับพี่น้องเบิ่งแต่งแขนงก่อน แต่งแขนงแต่งงาแต่งหยังครับมันทึบอ่า ประมาณใบก็เริ่มสิแก่เข้มก็เริ่มแต่งนะครับพี่น้อง เบิ่งปีนี้ บ่ฮู้ว่าสิเป็นทรงใดครับถ้าฝนดีแบบนี้ ถ้าหนาวมาไวก็โอเคครับถ้าหนาวมา ถ้า ฝนมาบ่หนาวก็ยอดออกครับพี่น้องถ้าตกแบบนี้ โอกาสเอาดอกก็ จังหวะนะครับดูสิจังหวะครับ ว่ามันจะเป็นจังไดครับพี่น้อง การเฮ็ดทุเรียนครับมันต้องจังหวะนำครับเฮาเฮ็ดใบเฮาว่าพร้อมแล้ว ต่อไปก็ถ้าลมหนาว ปลายเดือนกันยา ถ้าอากาศ หนาวมากวดโคตรก็สิเอาดอกง่ายครับพี่น้องนี่ล่ะ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็แนะนำให้ป้องกันเชื้อราด้วยครับพี่น้อง มาป้องกันไว้ เชื้อราลงดินนี่นะครับโรครากเน่าโคนเน่ายืนตายนะครับพี่น้อง โรคอันนี้โอ้ถ้าอะไรละเขาแล้ว รักษาก็ยากครับ แทบสิรักษายากบ่ได้เลยล่ะ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ครับถ้าได้ใบตุบสูบละ ใบโลนสุดหนึ่งเนี่ยห่วย อันตรายที่สุดครับเห็นหลายสวนครับยืนตายครับ อืมตายต้นตายต้นหนึ่งสองต้นหนึ่งโอ้ยเสียดายเด้อครับทุเรียนบ่แม่น ปลูกง่ายเนาะครับปลูกมาสี่ห้าปียืนตายเนี่ยมันธรรมดาเด้ครับ แท้สิได้ใหญ่ซ้ำนะ ลงทุนกับเขาไปซ้ำใด เพราะฉะนั้น เราป้องกันไว้ดีกว่าแก้ครับพี่น้อง โรครากเน่าโคนเน่า ล่าเขาต้นล่าน้ำเยิ้มนี่แหละครับมันเป็นยา ฉีดป้องกันครับ ฉีด บางทียาตัวนึงมันก็ฉีดได้ควบคุมได้หลายอย่างนะครับป้องกันเชื้อราครับ เอาฉีดใส่ต้นฉีดใส่ใบแล้วก็ฉีดลงน้ำเหงาน้ำโคนมันนำครับ เพราะว่าอยู่นี่เวลาฉีดยาสิเน้นนะครับพี่น้องเน้น เน้นหมายความว่าอย่างไรครับฉีดให้เพียนครับฉีดให้ถือใบทุกใบ ฉีดยากันเชื้อราแล้วก็แมลงฉีดรอบต้นเลยนะครับบ่คือฉีดฮอร์โมนนะครับฉีดยา นี่แหละพี่น้อง ที่ผิดพลาดกะบางทีเฮาฉีดบ่ถึงด้านนึงเฮาก็บ่ไปฉีดสินะครับบ่แม่นอยู่นี่สิฉีด ถ้าเป็นยาเชื้อรายาแมลง สิฉีดให้รอบต้นเลยครับพี่น้องอ่า บ่แม่นสิฉีดเครื่องนึงนะครับฉีดให้รอบต้นไปเลย ให้ทั่วถึงเลยครับฉีดเข้าลำต้นมันนำ เพราะว่ามัน ถ้ามันเป็นแล้วมันยากครับพี่น้อง อย่าให้มันเป็นเถอะ เป็นแล้วมันรักษาบ่ได้ รักษาก็ยาก อยู่นี่ฉีดเวลาฉีดสิรอบต้นนะครับฉีดไปยืนอยู่ใกล้ๆใส่สายหลักอันน่ะพี่น้องก็อยาก เบิ่งเครื่องอยู่กะเคยลงให้คลิปให้เบิ่งอยู่ครับพี่น้องเครื่องเต็มๆนะ อืม ลงให้เบิ่งอยู่ครับตัวนี้ก็เป็นเครื่องพ่นรากแต่ก่อนก็ใส่เป็นเครื่องยี่สิบห้าลิตรเป็นเครื่องนะครับแต่ว่าก็ใส่ ยี่สิบซีซี ก็ยี่สิบลิตรมาพ่นมันบ่ไหวครับ ยี่สิบลิตรพ่นในสามต้นบ่ทั่ว เมียน้ำครับบาดนางเจ็บแอว มาใส่เป็นเครื่องลากนี่ปีที่สองครับพี่น้อง มันก็สูงนํครับสูงห้าหกเมตรนี่ มันต้องลากสายครับพี่น้องพ่นให้ละเอียด พ่นให้เพียนนะครับพี่น้องให้เปียกหมดทุกใบเลยครับเวลาพ่นกันแมลงพ่นกันเชื้อราด้วยครับพี่น้อง ถ้าพ่นฮอร์โมนพวก ปุ๋ยพวกนี้สิบ่ปานใดครับฉีดเข้าใต้ต้นเข้าใต้ใบแล้วก็ ง่ายนะครับ มีฉีดยากันเชื้อรากันแมลงเพียจักกะจอกกะจันไล่แดงนี่ต้อง ฉีดให้เปียกเบิด ทุกด่านเลยครับ ถ้าด่านใดด่านหนึ่งบ่ถึงนี่พี่น้องย่างไปเบิ่งโลดถ้าพี่น้องฉีด บ่ถึงด่านใดด่านหนึ่งน่ะถ้ามันเข่าไล่แดงเข่าโลด นี่ล่ะ ปัญหาเพิ่นว่าเป็นหยังคือฉีดอยู่มันคือเข่า ปัญหากับเฮาฉีดบ่ทั่วครับพี่น้องเออ เฮาฉีดบ่ทั่วถึงบ่เปียกบ่หยังนะครับพี่น้อง จังได๋ก็ฉีดให้ทั่วถึงครับ มันก็ ป้องกันได้หลายครับเฮาฉีดทั่วถึงแล้ว อืมคลิปนี้ก็มาเกี่ยวกับเชื้อรานะครับพี่น้องเด้อ อืม พี่น้องป้องฉีดป้องกันไว้อย่าให้มันเป็น ป้องกันเชื้อรามันก็มี ให้ฉีดเดือนหนึ่งอย่างน้อยก็ต้องมีนะครับสองเทียถึงสามเทียครับ อย่างต่ำกับเดือนละเทียก็ยังดีเลยครับพี่น้องเออถ้าบ่ได้ดีแต่ว่าถ้าบ่ฉีดซะเลยนี่ถ้ามันเข้าและกะ มาซื้อยามาฉีดก็แค่หยุดยั้งมันเป็นแล้วก็คือเป็นเลยนะครับใบมันก็สิบ่งามจังซี่ล่ะอ่า เนี่ยใบมันก็สิบ่งามจังซี่ถ้ามันเข้าใบก็สิ บ่งามจังซี่นะครับถ้าเสียราตัวใดตัวหนึ่งเข้าใบก็สิบ่งาม ทุเรียนเฮาก็สิ เบิ่งแล้วก็สิบ่งามบ่เขียวนะครับราสนิมราน้ำค้างเข้าตัวใดตัวหนึ่งก็บ่งามปรุงอาหาร ก็บ่ได้ความสมบูรณ์ก็บ่ได้นี่ล่ะ มื้อนี้ก็มา ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเกี่ยวกับ เชื้อรานี่แหละครับอยู่นี่ใส่เป็นแมนโคเซป สลับกับ เมทาเล็กซินเด้อครับพี่น้อง นะ ป้องกันไว้ครับเพราะฝนตกแบบนี้ครับอยู่นี่มันตกดูแห้งตกบ่อยครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็สิขอจบไปซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับ